สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ID Podcast Podcast จะพาทุกคนนะคะ ไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวงการ K-POP ถ้ามีเรื่องราวไหนที่น่าสนใจ หรือว่าเรื่องราวไหนที่กำลังเป็นกระแสอยู่นะคะ เราก็จะหยิบยกเอาเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ มาเล่าสู่ทุกคนฟังค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะ เราก็จะมาอัปเดตนะคะ เรื่องราวเกี่ยวกับวง Girl Group น้องใหม่นะคะ อย่างวง Kep1er นั่นเองนะคะ ที่ก็เรียกได้ว่ามีกระแสพูดถึงตั้งแต่จบรายการ Girl Planet 999 มาจนถึงปัจจุบันเลยสำหรับการเดบิวต์ของวง Girl Group Kep1er เนี่ยนะคะ ก็อย่างที่เราทราบกันดีว่าถูกเลื่อนออกไปจากกำหนดการเดิมที่จะมีขึ้นในกลางเดือนธันวาคมนี้ หลังจากที่มีหนึ่งในทีมงานของวงเนี่ยตรวจพบการติดเชื้อโควิด-19 ซึ่งล่าสุดเนี่ยทางต้นสังกัดก็ได้ออกมายืนยันกำหนดใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ในวันที่ 8 ธันวาคมเนี่ยทาง Wake One แล้วก็ Swing Entertainment เนี่ยซึ่งเป็นค่ายต้นสังกัดที่ดูแลการทำกิจกรรมของวง Kep1er อยู่เนี่ยก็ได้แจ้งกำหนดวันเดบิวต์ใหม่ของวงที่จะมีขึ้นในวันที่ 3 มกราคมปี 2022 นะคะ พวกเขาเนี่ยก็ได้กล่าวนะคะเกี่ยวกับกำหนดการใหม่นี้นะคะ ก็ได้บอกว่าพวกเราขอประกาศวันปล่อยมินิอัลบั้มชุดที่ 1 First Impact ของ Kep1er ซึ่งมีกำหนดการปล่อยเดิมในวันที่ 14 ธันวาคม โดยจะเลื่อนออกไปเป็นวันที่ 3 มกราคม ปี 2022 ในเวลา 18 นาฬิกาตามเวลาของเกาหลีนั่นเอง หลังจากที่มีหนึ่งในทีมงานที่ได้รับผลตรวจโควิด-19 ออกมาเป็นบวกในวันที่ 4 ธันวาคมนั้นเนี่ยสมาชิก Kep1er ก็ได้เข้ารับการตรวจทันที เพื่อเป็นการป้องกันล่วงหน้าและได้รับผลตรวจออกมาเป็นลบ รวมถึงทีมงานทุกๆคนก็ได้เข้าตรวจหาเชื้อกันอย่างทันที และยังไม่มีการพบการติดเชื้อเพิ่มเติม อย่างไรก็ตามเนี่ยเมื่อพิจารณาถึงความปลอดภัยของศิลปิน และทีมงานเนี่ยซึ่งเป็นสิ่งที่ทางค่ายเนี่ยให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกเลย ทางค่ายนะคะก็เลยได้ตัดสินใจยกเลิกการแสดงของ Kep1er ในงาน 2021 MAMA นั่นเอง แล้วก็ปรับเปลี่ยนกำหนดการปล่อยอัลบั้มนะคะ เพื่อหลีกเลี่ยงความเป็นไปได้ของการติดแล้วก็แพร่กระจายของเชื้อนั่นเอง แล้วทางค่ายเนี่ยนะคะก็บอกว่าต้องขออภัยอีกครั้งถึงแฟนๆและผู้เกี่ยวข้องที่เฝ้ารอการเดบิวต์ของวง Kep1er พวกเราเนี่ยจะปฏิบัติตามมาตรการที่จำเป็นเพื่อให้มั่นใจได้ว่าศิลปินและทีมงานเนี่ยได้ทำงานในสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยที่สุดนะคะ อันนี้นะคะก็คือสิ่งที่ทางค่ายเนี่ยก็ได้ออกมาอัปเดตนะคะ ยังไงวันนี้เนี่ยเราก็ได้ทราบกันแล้วว่าKep1er เนี่ยนะคะจะเดบิวต์ในวันที่ 3 มกราคมปี 2022 นั่นเอง ซึ่งก็มีการเปลี่ยนกำหนดการนะคะ ยังไงก็จะต้องมารอติดตามกันด้วยนะคะก็อย่างน่าเสียดายนะคะที่แบบว่าเราเนี่ยไม่ได้เห็น Kep1er ในเวที MAMA นะคะ แต่ว่าก็เชื่อว่าแฟนๆเนี่ยก็น่าจะมีการติดตามแล้วก็รอติดตามผลงานของวงกันอยู่นะคะ เพราะว่าพวกเธอเนี่ยเรียกได้ว่าตั้งแต่ยังไม่เดบิวต์เนี่ยก็มีกระแสพูดถึงอยู่เยอะมากๆเลย ยังไงนะคะ เราก็คอยติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สมาชิกทั้ง 9 คนของวง Kep1er กันด้วยนะคะ เชื่อว่าพวกเธอเนี่ยก็น่าจะมีผลงานออกมานะคะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งวงนะคะที่มีกระแสดีมากๆ ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ